อันสิมาอันนี้ซื้อปุ๋ยแหมเออฝากกดเงินเบิ่งแหน่เบิ่งเงินเออ
ฝาก โอ้ ให้กดเบิ่งเงิน
เออ กดเบิ่งเงินให้แหน่
เออสิเอามาซื้อสิมาซื้อปุ๋ยไป
อ่า
บ่
ใส่ข้าวแหม
เออ
ได้ได้บ่ยาก
รหัสอยู่ไสหลัง
เอ
ตกอันนี้มาข้าวก็อันท้องแล้วว่าสิอั่นไปหากดงงกดเงินมาอันซื้อปุ๋ยแหม
ปาดโถเพื่อนในเด้อเพื่อนในเด้อ
อุ้ยมีซ้ำพอได้ซื้อปุ๋ยนี่ล่ะล่ะเอ้ยแต่ว่าก็บ่มีอันรถมีเรือเขาอันไปตลาดแหม
ไม่จะอืดบอกคนเขาเขานะ
แม่นบ่
เออ
แนมทางอยู่เด้
พาเขาไปไหนตัว
จักผู้ใดสิไปนี่แหล้ว รถก็
เอาไปเลย
ห่างๆบัดนี้สิไปก็โอ้ยยาก
บ่อืดค่อยไปดอกจังฝาเขาผู้ใดใกล้ก็ฝาเขาโลดบ่ค่อยอย่างนี้บ่
จักยามใดเขาสิอันมีผู้ใดไป
มีเชื่อคอยดิ
แม่นบ่
การทางเขาเมืองกูมือ
อืม
จังนอนก็มีผู้ใกล้มาดอกแต่เชื่อข่อยเขาชื่อบ่ถึงจะเลขเท่านั้นล่ะนั่นเสียงรถผู้ใด
แม่นบ่ เอาเสียงรถผู้ใดมาบัดนี้
นั่นดินั่นดินั่นดิเอาเอาเอาไปแค่ละสองคนเออ
ไปตลาด
สิไปตลาด
เอานั่นดิ
ไปตลาด
อุ้ย
เขาเมืองผู้ดี
เขาเมือง
ไปหาใส่เงินก่อนเงินเงินหนักถุง
อุ้ย อู้
ให้ฝากแน่ได้บ่
ยกรีดยางได้จีเนาะ
ฝาก
ฝากแน่
โอ้ยฝากหยังน้อบาดนี่ไอ้
ไปกด ไปกดเบิ่งเงินให้แน่ อันสิมาอันนี้ซื้อปุ๋ยแหมเออฝากกดเงินเบิ่งแหน่เบิ่งเงินเออ
ฝาก โอ้ ให้กดเบิ่งเงิน
เออ กดเบิ่งเงินให้แน่
เออสิเอามาซื้อสิมาซื้อปุ๋ยไป
อ่า
บ่
ใส่ข้าวแหม
เออ
ได้ได้บ่ยาก
รหัสอยู่ไสหลังบัตรบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิส่งไปอันนั้นแน่นี่
เออแล้วหันละ เออที่ส่งไปดอก
ได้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 
เออ
โอเคโอเค
บ่ยากดอก
ส่งไปในแซบดอก
เลขเก่าแม่นบ่ เออ
บ่ไปนำกันตัวสิพ่วงไปได้อยู่นี่
โอ้ยพอดีล้อรถแตก
โอ้ หลายคนหลายคน
บ่
บ่ก็สิผูกเสื้อแกไปเอานะ
โอ้
อ่าเอ้ยไปไปฝ่าไปฝ่ามา
มันบ่มีหมองนั่ง
ไปเฮา
เออดีล่ะ
กดเบิ่งเงินแมันบ่
เออกดเบิ่งเงินอะไรจะมาซื้อปุ๋ย
โอเคโอเค
ตาคนลงสถานเนาะ
พอดีล่ะ เออเออเด็กมีคนคือต่อเนี่ย
เห็นบอกข่อยบอกตัวเดียว
เออ
ว่าต้องขึ้นยาก
เออ
ไม่ขึ้นยากเนี่ย
ได้โดนเหรอที่อันนี้แล้ววะ
เสียงรถมาแล้วตัวนั้น
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เออ
เออเออ
ฮ้อนฮ้อน
จอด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 โอ้ย
เออเออ
โอ้ยหาช่วยสู้ไป
โอ้ย
คือหวนคักเนาะ
ตลาดจังได้จังไปอันนี้แท้
ว้ายเธอสิเธอสิใส่เงินบกกระเป๋าเนาะ
ฮ้อนแห้ง
นะ
ใส่
โอ้ย
เอา
เอา
มีอยู่ มีอยู่
ใส่เงิน
มีหลายเติบอยู่
ก็อยู่ในตู้ตัว
ว่ายเงินก็อยู่ในตู้พุ่นเด้อวะ
เอาคือบ่กดมาให้สิไปซื้อปุ๋ย
กดจังไหนวะไปกดไว้ให้เบิ่งแหน่
อุ้ยใส่
กดเบิ้งชื่อ
กดไว้ซื่อๆ
เออก็กดมาซื่อๆเพิ่นว่าบอกไปกดเบิ่งแหน่เพิ่นว่า
จะบอกอีหยังตอนแรก
ก็กดเบิ่งอยู่มีอยู่
เว้
มีมีหลายอยู่
มีอยู่
ยเว้ยไปสิมีเงินไปซื้อปุ๋ยบัดนี้บอกให้กดเบิ่งแล้ว
ไว้บ่ฮู้แล้วบอกไว้กดเบิ่งเนาะ
ๆบ่แล้วดอกเดี๋ยวไปเองอีกคือเก่า
มีเงินหลายเนาะ
ว่ามัน
ใส่คน
โอ้
มันใส่
สลาดเนาะ
ใส่คนฉลาดอีหลีว่ะ
ไว้เพราะว่ากดเอาเงินนั่นมาแน่
เออ
ไปกดเบิ่งแน่ก็กดก็เห็นอยู่ติ
ใส่ บอกผิดป่ะน่ะ
ไปไปไปเฮา
เจ้าหนละพิษนะมากดเบิ่งพวกเขาหั่นละ
บ่ฮู้เรื่องแฮงโอ้ ย
เจ้าหั่นละกดเบิ่งเงินให้แน่เพิ่นว่าผิดหม่องใดวะ
บ่ฮู้เรื่อง
ไปอีกแล้วกู
โอ้
ไป ไปเอง
ผักยำจีมเลยเฮ้ย